ค่ะทุกคน พบกับการ์ตูนค่ะว้าย วันนี้นาเดียไปยิบเป็ด ไหนอะ เป็ดทั้งหลาย เป็ดของบ้านนาเดีย แล้วก็ โอ๊ย มันบอยต้อง ดูเป็ดคนนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันจะเข้ามามักต้องแบงค์อะนี่ค่ะน้องตัวนี้นะ มันชินมากนะคะ ตัวนี้มันชินนะคะ แล้วก็ วิ่งมาแล้ว เป็นฟอง
คุณข้าวเจียง
ก็วันนี้เราจะมารีวิวขนมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
วันนี้พวกเราจะมารีวิวขนมกันนะคะ
ขนม
ขนมอันนี้นะคะแต่ไม่รู้ว่าเป็นขนมอะไรนะคะดูสิขนมอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะที่มันเป็นขนมปัง อบกรอบมั้งค่ะเดี๋ยวเมื่อมาชิมกันนะคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยนะคะอร่อยมัน แบบ รสนมอะค่ะ
กี่ตัวอีดอก เฮ้ยแน่นอน
อร่อยนะคะ ขนมอะไร
ว้ายมันอย่ามา
ขนมอันนี้เหมือนกันนะคะที่มันเป็นแบบรสช็อกโกแลต เมื่อกี้รสอะไรวะ
รสนมค่ะ
รสนมเมื่อกี้รสนมอันนี้รสช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลต
รสนม
แกะค่ะ มาชิมกันเลยค่ะ
ทั้งหมดนะคะ5
มา
บาทมี4 อันคุ้มมากค่ะว้าย มันหมักเขาอะ
ดอกมันกันนะคะ กินไหม
มันยิบติดเรา
เขารักคนดูมากเลยนะคะ ดูแล้วเขาน่าจะรักคนดูทุกคนนะคะ อร่อยนะ อิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้ว
อยากกินแล้ว
พอกินเอง
ดูแล้วเขาน่าจะรักคนดูมากเลยค่ะ ก็แบบจุ๊บกล้องเลยนะคะ เขาจุ๊บกล้องเลยค่ะเขารักคนดูทุกคน เขาถึงจุ๊บกล้อง เขารักคนดูมากนะคะคนนี้ เขารักคนดู เขารักคนดูยิ่งกว่าขนมอีกค่ะ เขาไม่ยอมกินขนมอะไรเลยนะคะก็เขารักคนดูมาก เขาไม่ยอมกินทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนดูค่ะ
ลูกอ่ะตั้งนี่เลยค่ะ
นะคะให้มันกิน มันไม่กินอ่ะทุกคน ขนมนมแท่งนะคะ อันนี้คืออร่อยสุดที่เคยกินมาค่ะ เบงเบงนะคะ
ว่าเราเล่นเล่น น่าเดียวเชื่อคำนี้ไหม ว่าเราว่าน้องว่าเราเล่นเล่นเลย
<laughs>
น้องอะไรวะ เอาไหม ฮ่า ไม่จริง ฮ่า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 
มันไม่เชื่อหรอ แล้วพออีดีก็แบบมันกับนิวยอร์กเลยแบบ ตัวกลัว
จะหมอตูนนวด
โอ้กูไม่ชอบทำมันนั้น
ฮะก็เจ็บอ่ะ
แบบเจ็บอ่ะ
ของกูหักตังเลย เจ็บมั้ย
กูไม่อยากทำกูเชื่อนะ นกกระยางบินห่างๆอยู่กลางทุ่งนา ไม่ใช่การนกปากห่าน
เออ
ไปค่ะ
หนูจะไปค่ะ หนูมาอะไรบอกเขาไปสิ
ขนมนมแท่งก็บอกไปแล้วไง
นะคะ
นะจ๊ะ
นะจ๊ะคนเกลียดกันประเทศค่ะ กระเดียวผู้ชายคนกระเดียวผู้ชายคนนึงก็วัดมาเลย
ฝนตกเลย
พูดว่านะจ๊ะคนเกลียดกันทั้งประเทศคุณใจนะมาเลย
คนใจนั้นแล่ๆลุงตู้ละลุงตู้ป้าเดือน
ใส่ใจสีแดงกับเปิดดิ
ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ ค่ะ คนสวยกองใหญ่ค่ะ มันฝนตกเลย
เป็นกระเตยเนี่ยคนตกอยู่ คนตกลงยกใส่เรากัน เรา ไม่มองนะ ว้าว อร่อย
บอกรักคุณดูหน่อย รักนะคะคนดูค่ะ
นะแต่จ้ามันเนี่ย
รักคุณดูค่ะ อร่อย แต่แบบฝนตกแล้วกลับดีกว่าค่ะ ขึ้นมา ขึ้นมา โอเคไปค่ะ มันขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน กาเอกานั่นต่อนะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอ๊ยมันดีแล้ว